ใช่หมอฟ้าที่รับทำแท้งไหมคะ
เฮ้ยดูข่าวคนที่ทำแท้งนี่ดี มันไม่บาปหรอ รู้สึกบาปยังไงก็ไม่รู้อะทำกันแบบนั้นวะ ไม่เข้าใจ
แล้ว ถ้าเกิดแบบพวกมึงเกิดเขามา แล้วเลี้ยงเขาไม่ดีเนี่ย มันไม่บาปกันหรอ มันมีวิธีหนึ่งไม่ต้องทำแท้ง
หรอ
มากับกู ของฟรีก็ดีนะจ๊ะ จากโรงพยาบาล ฟังกูแบบนี้ มึงบีบก่อน แบบนี้แล้วก็หมุนไล่อากาศแล้วค่อยลูดลงมา แบบนี้เข้าใจไหมให้ถึงครูเลยนะมึงท้องอ่ะมันแย่กว่าอีกมึงเชื่อกูดิ รู้จักป้องกันอ่ะดีแล้ว
จะเอาไงต่ออะ
กลัวอะไรวะยาคุมฉุกเฉินเดี๋ยวกูไปซื้อให้ก็ได้
แต่เดือนนี้กินไปหลายรอบแล้วนะ
แล้วไงอ่ะ
เซ็กมันห้ามกันไม่ได้หรอกมึง บางคนเขารู้วิธีใส่นะ แต่เขาไม่ยอมใส่กันวะ